ขอเชิญทุกท่านพบกับละครเวทีเรื่อง ผีน้อยผู้น่ารักค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
ว้าว
ณ หมู่บ้านผีน้อยผู้น่ารักแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนึ่งค่ะ เขากำลังจะส่งลูกชายของเขาไปโรงเรียนในวันแรกนะคะ ครอบครัวนี้มีลูกชายชื่อว่า
ลูกโป่งชื่อ
พวกเขาก็เลยมาถ่ายรูปค่ะ เป็นที่ระลึกก่อนที่จะไปโรงเรียนวันแรก และเมื่อเด็กชายสปาร์ตาคัสไปถึงโรงเรียน Turn around fly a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 nd fly fly and fly and fly and fly fly and fly and fly fly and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  fly fly and fly and fly and fly fly and fly and บางครั้งค่ะ คุณสปาร์ตาคัสค่ะเขาก็อยากกลับเข้าไปที่ห้องนั่งดูเพื่อนเล่น
มานี่
อย่างเย็นใจของเขาคนเดียวทุกคนบินต่อ fly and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  fly fly and fly and fly and fly fly and fly and stop เอาละนักเรียนถึงเวลาเข้าห้องเรียนเหาะเหินของมิสเป่าไป โอ้มิสเป่าไปพร้อมมากที่จะสอบเด็กนะคะเด็กๆทุกคนคะเตรียมตัวสอบที่สนามด้านล่างนะคะ เชิญมิสเป่าไปไปข้างบนด้วยกันนะคะ เด็กๆเริ่มบินได้เลยค่ะ fly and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  fly อาจารย์ค่ะ เด็กหญิงนิชาเป็นยังไงคะ ให้เกรดเป็นไงดีคะ ได้ A นะคะ โอเคนิชา A แล้วต่อไปขอดูนิดนึง เด็กชายนีโอเหรอคะครูคะ การบินเป็นไงคะ A B หรือ C คะเนี่ย A นะคะ โอเค บินต่อนะคะ ทุกคนบินต่อนะคะ ต่อไปเด็กหญิงมาลิล่ะคะครู มาลิโอเคไหมคะ อุ้ยมาลิบินช้าๆ หรือว่ามาลิเขา ไหวไหมคะเนี่ย A B หรือ C ดีคะอ๋อยัง A อยู่นะคะ โอเค เด็กชายสปาร์ตาคัสค่ะครู อุ้ยเขา control aero โอ้ อ๋อเขา aerodynamic ได้นะคะครู แล้วเขาก็ slow motion ได้นะคะ จังหวะเขาจะ slow เขาก็ slow แล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็เร็วค่ะ โอ้สปาร์ตาคัสเป็นไงคะครู A นะคะ โอเคค่ะ สอบเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนตั้งแถวได้เลยนะคะ ขอประกาศคะแนน การสอบบินเหาะเหินในวันนี้ของพวกคุณ เด็กๆได้คะแนนอะไรคะ โอเค ได้ A หมดเวลาไปวิชาต่อไปวิชาประวัติศาสตร์ผีของ มิสมาลิค่ะ วิชาประวัติศาสตร์ผีของโรงเรียนเราเป็นยังไงคะมิสขาโรงเรียนมีอายุยาวนานมาเท่าไหร่แล้วนะคะ
500
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเด็กเรียนค่ะครู ตอบได้หมดเลยค่ะครู
500
ถูกไหมคะครู ถูกต้องนะคะเดี๋ยวรอฟังคำถามต่อไปจากมิสมาลิค่ะ ฟังคุณครูนะคะฟังคุณครูคำถามต่อไปค่ะ
มีที่โรงเรียนนี้มีกี่วิชา
มีกี่วิชาอุ้ย5วิชา
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอทีละคนนะคะเด็กหญิงนิชาบอกว่า5วิชามีวิชาอะไรบ้างนะคะ
บิน
บินค่ะวิชาบินถูกไหมคะอันนิชาได้คะแนนต่อมาเด็กชายนีโอค่ะวิชาอะไรบ้างคะ
ผู้ใหญ่
โอ้อันนี้เรียกแบบชีวิตจริงเราเลยนะเรียกรายวิชาเป็นชื่อครูนะคะ วิชาครูใหญ่เขาสอนอะไรคะคุณ
สอนร้องไห้
ร้องแห่ เพื่อที่จะหลอกผีใช่ไหมคะถูกไหมคะครูขาโอเคต่อมาเด็กหญิงเป่าไปค่ะมีวิชาอะไรอีกนะคะ
เหาะเหิน
เหาะเหินได้ตอบครบทุกคนออดหมดเวลาพอดีขอบคุณค่ะมิสมาลี <laughs> โอเควิชาต่อไปค่ะ ดิฉันขออนุญาตเปิดตัว ครูใหญ่จอมโหด ที่จะสอนวิชาแห่หลอกผีนะคะ ขอเปิดตัวครูใหญ่นีโอค่ะ ขอให้ครูใหญ่นีโอประกาศศักดาในการหลอกผีของเราสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่ง แล้วมือไม้อะไรยังไงจะต้องออกอย่าง เนี่ยเด็กๆเห็นแล้วนะคะในการสาธิตของคุณครูใหญ่คุณครูใหญ่ก็จะทดสอบคุณเป่าไปผ่านไหมคะครู
ไม่ผ่าน
อ๋อไม่ผ่านต่อมาคุณนิชาค่ะ1 2 3ผ่านไหมคะครู ไม่ผ่าน ต่อมาคุณมาลีค่ะ ผ่านไหมคะครู คุณมาลีผ่านเหรอ ค่อนข้างจะสองมาตรฐานนิดหนึ่งนะคะครู เอาเดี๋ยวขอเด็กหญิงพร้อมกันนะคะ นะ1 2 3ผ่านแล้วเนาะอ่ะผ่านเหลือสอบคุณสปาตาคัสอ่ะที่เหลือเงียบที่เหลือเงียบก่อนนะ อุ้ยยังไงคะสปาตาคัสผ่านไหมคะ ไม่ผ่านครูใหญ่บอกว่า ให้ไปไหนนะ
ให้ไปสปาร์ตาคัส ไปปราสาทล้าง ถ้าร้องไห้ไม่ได้ไม่ต้องกลับมา
จากนั้นคุณสปาตาคัสก็เลยต้องไปหอคอยร้างค่ะทีนี้ในระหว่างที่สปาตาคัสไปหอคอยร้างคนเดียวนะคะแต่กระนั้นตอนที่เขาสำรวจหอคอยนะคะเขาก็ กำลังจะไปเจออะไรบางอย่าง
สวัสดีฉันชื่อเหมียวสวัสดีฉันชื่อสปาร์ตาคัสเธอมีอะไรกินไหม
ทั้งสองนะคะคุณแมวเหมียวก็เลยชวนคุณสปาตาคัสตกแต่งหอคอยร้างแห่งนี้ให้กลายเป็นบ้านที่น่าอยู่ของพวกเขาทั้งสองคนนะคะ จากนั้นคุณแมวเหมียวเขาก็เลยแวะไปที่สวน ไปแมวเหมียวไปเก็บดอกไม้มาฝากเพื่อน แมวเหมียวเขาก็คือเป็นคนรักเพื่อนค่ะเขาไปเอาดอกไม้มาจากสวนมาฝากคุณสปาตาคัสนะคะ แล้วก็นั่งรอที่ห้องนั่งเล่นเดี๋ยวเขามาหา อ้าว อุ้ยมีดอกไม้ ดอกไม้โอเค คุณเหมียวถามเขาหน่อยว่าทำไมเธอถึงมา อยู่ที่หอคอยล้าง
ที่หอคอยล้าง
ใครส่งคุณมา
ให้สุขมา
ผู้ใหญ่จอมโหด
ผู้ใหญ่จำตัวของเธอ
หน้าเขาเหมือนเธอเลยเหรอ แต่คุณไม่เหมือนตรงไหนไม่เหมือนตรงไหนคุณอะ
เหมือนสิก็เอาหูออกไง
อ๋อ <laughs> โอเคคู่นี้เขาก็จะนั่งคุยกันไปแบบเงียบๆตรงนี้ในขณะเดียวกันค่ะเพื่อนฝูงที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะคะเขาต้องถูกส่งไปฝึกงานค่ะคุณไปฝึกหลอกหลอนผู้คนตามที่ต่างๆค่ะเอาให้กลัวเลยเอาให้กลัวเลยที่นั่งกันอยู่ตรงเนี้ย หลอกโอ้ย หลอกเยอะๆกลัวไหมคะ ผู้คนตามที่ต่างๆกลัวกลัวหรือยังเอาให้สุดๆสุดๆ
ไม่ไหวแล้วไปที่ หอคอยล้างกัน
ไปที่หอคอยล้างดีกว่า ทักทายสปาร์ตาคัสหน่อย
สปาร์ตาคัส มีอะไรให้กินไหม
เอามีอะไรให้กินไหม
มี
เพื่อนเพื่อนใครๆมาก็ขอของกินนะคะหิว อ๋อแล้วสปาร์ตาคัสเรื่องฝึกถามเรื่องฝึกหน่อย
สปาร์ตาคัสทำร้องไห้ได้ยัง
เอาได้แล้วนี่ เอาไม่ต้องอยู่แล้วนะเนี่ยอ๋อ
ทำไม
เอ้าเขาร้องไห้ได้แล้ว
ไม่กลับไปหาครูใหญ่ล่ะ
ไม่กลับไปหาครูใหญ่หรอคะ
ไม่
อ๋อไม่อยู่ที่นี่ดีกว่าไหมดีกว่านะคะอ่ะ
แล้วร้องไห้ได้เหมือนกัน
โอเคงั้นเราปาร์ตี้หน่อยไหมเต้นนิดนึงเต้นนิดนึงเต้นปาร์ตี้นิดนึงดีกว่า มา dance move dance move โอเค side to side side to side ไหนต่อ บัลเล่แบบบัลเล่ ฮึบ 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 เตรียมตัว เย่เย่ แกว่งไว้นะแกว่งเอาไว้นะครูมาเต้นด้วยขอเต้นด้วย ใช่แล้ว เต้นด้วย เต้นด้วยกันได้ไงท่าต่อไปแฟรงเคนสไตน์ไปข้างหน้าข้างหลัง หน้าอะหลังอ้าวหน้า หลัง หน้า หลัง หน้า หลัง สวิงสวิง เวฟเวฟเวฟ เวฟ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  แยกเขี้ยวด้วยหูด้วยหูด้วย ฟักทองฟักทอง อดีต เตรียมตัวแกว่งแขน แกว่งแขน and โอเค เย้ ขอเชิญนักแสดงทุกคนด้านหน้าเลยนะคะ จะได้มาโค้ง curtain call นะคะหนึ่งที เยี่ยมมาก เยี่ยมมากจับมือต้องมีมือเอาไว้จับเพื่อนด้วย มือคุณไม่พอแล้วเนี่ย มือหมด หมด มือไม่พอ เอาล่ะ พร้อมกันนะคะ โค้งสวยๆหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ โอเค
CherryLee, she's got the spark. Turns the gray into a park. Bright lights glow where she goes. CherryLee and Co. Oh, no, life's a show, let it flow. Paper dreams turn into gold.